ดาวพฤหัสย้ายจะส่งอิทธิพลอย่างไรต่อชาวราศีเมษบ้าง เราไปทำความรู้จักดาวพฤหัสกันก่อนว่าเขามีตัวตนเป็นอย่างไรกันบ้าง ดาวพฤหัสบดีนี่เวลาเราทำนายเราจะใช้เลขห้าไทยนะคะ เป็นเลขแทนตัวสัญลักษณ์ของดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสนี่จัดว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ธาตุดินนะคะ เอ่อ เขาจะโคจรราศีละประมาณหนึ่งปี ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนของสองเกษตร ก็คือของราศีธนูและราศีมีนนะคะ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวธาตุดิน ดินแข็ง ธรรมชาติดินอย่างดาวพฤหัสบดีเนี่ย เป็นดินแบบแข็งแห้งกร้าน จัดอยู่ในประเภทดินที่ค่อนข้างแข็งแน่น ไม่ทลายลงได้ง่ายนะคะ สภาวะที่บ่งบอกถึงความเข้มแข็งหนักแน่น ถึงแม้ว่าสภาวะจะแรง แต่ก็ไม่รุนแรงหักโค่นใดๆทั้งสิ้นนะคะ ดาวพฤหัสบดีนี่แสดงถึงความยึดมั่น ความศรัทธา ใฝ่ในบุญกุศล คุณธรรมความดี การมีอุดมคตินะคะ บ่งถึงการแพร่ไปสู่ความดีงาม ความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ ความถูกต้อง ความมีสติ ความอดทนอดกลั้น การช่วยเหลือ ความรู้วิชาการกฎหมายต่างๆนะคะ แล้วก็จารีตประเพณี ศาสนา โชคลาภ การเกิด การเจริญเติบโตนะคะ ดาวพฤหัสบดีนี่โคจรย้ายราศีจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรนะคะ ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม เป็นเวลาประมาณสักตีสองห้าสิบนาทีค่ะ ดาวพฤหัสบดีนี่เป็นดาวของสติปัญญาความรู้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ พระหมอครูบาอาจารย์การศึกษาความดีงามนะคะ โอกาสของชีวิต เมื่อเขาโคจรเข้ามาอยู่ในภพใดเรือนใดราศีใดก็ตามนะ มักจะนำมาซึ่งความดีงาม ความสำเร็จ ความช่วยเหลือ และความส่งเสริมไปให้นะคะ ดาวพฤหัสบดีโคจรมาในรอบนี้ถือว่ามาให้คุณประโยชน์ได้ไม่ค่อยจะเต็มที่นัก ก็เป็นเพราะว่าดาวพฤหัสบดีที่โคจรไปอยู่ในราศีใดก็ตามนะ ปกติแล้วเขาต้องอยู่เป็นเวลาระยะเวลาประมาณหนึ่งปีค่ะ แต่พอดาวพฤหัสบดีโคจรมารอบนี้เขามาอยู่ในราศีมังกรนะคะ คราวนี้อยู่ได้แค่สี่เดือนกว่าเอง ก็จะโคจรวิปริตย้ายออกไปอีกรอบนึง แล้วก็จะถอยหลังก่อนอีกรอบนึงนะคะ ช่วงประมาณเดือนกันยาและเดือนตุลาค่ะ จากนั้นนะก็จะโคจรเดินหน้าย้ายราศีไปอีกรอบนึง และเหตุผลอีกข้อนึงก็คือว่าดาวพฤหัสบดีเข้ามาในรอบนี้ค่ะ ที่ว่าให้คุณประโยชน์ได้ไม่ค่อยจะเต็มที่นักอ่ะ ก็เพราะว่า ดาวพฤหัสบดีที่ราศีมังกรนี่ จะมีตำแหน่งทางโหราศาสตร์เป็นนิจค่ะ อันมีความเป็นเหมือนว่าความหมายว่าแบบน้อยต่ำ มันเลยทำให้สิ่งที่ควรที่เราควรจะได้ ควรจะดีลดน้อยถอยลงไป ดาวพฤหัสบดีที่โคจรมาให้คุณประโยชน์แก่ผู้ใดนั้นน่ะ ในดวงเดิมของคนคนนั้นนะคะ จะต้องมีดาวอาทิตย์ หรือว่าดาวอังคาร ดาวจันทร์ตั้งรับอยู่ในดวงชะตาของเจ้าชะตาค่ะ และดาวทั้งหมดนั้นน่ะจะต้องไม่เป็นกาลกินีหรือไปอยู่ในเรือนภพที่เสียหาย และนี่คือคำพยากรณ์ที่จะเกิดขึ้นด้วยอิทธิฤทธิ์ของดาวพฤหัสบดีต่อคนราศีเมษ ซึ่งจะเป็นการพยากรณ์โดยใช้เฉพาะ ดาวพฤหัสบดีเพียงดวงเดียวเท่านั้นนะคะ ชาวราศีเมษนี่ดาวพฤหัสบดีย้ายมาอยู่ที่ภพกัมมะนะคะ กัมมะเราแปลว่าหน้าที่การงาน ย้ายมาจากภพสุภะเดิม มาจากวินาศเดิม อันนี้ก็ให้ความหมายว่า ถ้าความหมายของดาวพฤหัสบดีเองก่อน มันก็หมายความว่าชาวราศีเมษเนี่ย หน้าที่การงาน จะถึงแม้ว่าจะมีคนจะมีคนสนับสนุน จะมีคนอุปถัมภ์นะ เจ้าชะตาคนใดตกงานไม่มีงานเนี่ยนะ จะเป็นช่วงที่ไปหางานสมัครงานนะได้นะคะ แล้วก็ จะมีโอกาสมีเรื่องของหน้าที่การงานดีๆเข้ามา มีคนเข้ามาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ยิ่งดาวพฤหัสบดีนี่มาจากราศีธนูด้วย มาจากภพสุภะแปลว่าความสุขความเจริญนะคะ ก็แปลว่าความมีชื่อเสียง คนอุปถัมภ์ค้ำชู ซึ่งมันก็หมายถึงการงานที่ดีขึ้น มีโอกาสมากขึ้น ผู้ใหญ่ให้โอกาสเกิดชื่อเสียงนะคะ จากความรู้ความสามารถของเจ้าชะตานะคะ หรือก็เป็นช่วงที่เจ้าชะตาเนี่ยอยากจะเรียนรู้ อยากจะใฝ่หาความรู้เพิ่มเติมด้วยนะ หรือว่าถ้าตัวเองมีความรู้อยู่แล้วเนี่ย ดาวพฤหัสบดีเขามาอยู่ตรงเนี้ย มันก็จะออกแนวหมายความว่า มาสอน มาเป็นโค้ช มาเป็นเทรนเนอร์ มาเป็นครู ออกมาเผยแพร่วิชาความรู้ที่ตัวเองมีอยู่อะค่ะ ให้กับผู้อื่นได้ก่อเกิดประโยชน์อะค่ะ ก็จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้ แต่ว่าพฤหัสบดีก็ยังมาจากภพวินาศด้วยนะ ในแง่ที่ต้องระวังก็คือว่า อาจจะทำให้การงานมีปัญหา วินาศมันแปลว่าพังเสียหาย ก็กว่าจะสำเร็จได้นี่ก็ต้องมีการเสียหายการฟันฝ่าเกิดขึ้นค่ะ อาจจะไม่ได้มาแบบง่ายๆซะทีเดียวนะ ลองผิดลองถูก จนกว่าจะประสบความสำเร็จค่ะ ทายว่าก็เหมือนว่าครึ่งหนึ่งอะดี ครึ่ง ครึ่งหนึ่งก็เสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สิ่งที่จะเป็นตัวตัดสินก็คือว่า ต้องดูว่าเมื่อผูกดวงของแต่ละคนของบุคคลออกมาแล้วเนี่ย ชาวราศีเมษแต่ละคนอ่ะก็จะ ดวงดาวในดวงอ่ะไม่เหมือนกัน ดาวที่เป็นดาวเกิดของตัวเองอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไปผูกดวงของแต่ละคนแล้ว เจ้าชะตาคนใดที่มีดาวที่เป็นเหมือนเพื่อนกับของพฤหัสบดีเนี่ย อันนี้ถือว่าได้คุณประโยชน์เต็มๆนะคะ ไม่ให้โทษถึงแม้จะเป็นมาจากเรือนวินาศก็เถอะ ก็ถือว่าให้คุณประโยชน์ แต่ถ้าเป็นคู่ศัตรู กับดาวพฤหัสบดีแล้ว เป็นคู่แข่งกันเนี่ย มันจะเป็นคู่ทำลายล้างอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถึงมันจะถึงมันอยู่ในภพวินาศนะ มันก็จะออกฤทธิ์แรงกว่าปกติ ก็จะออกมาในเรื่องของสิ่งที่จะต้องต่อสู้ฟันฝ่ากว่าจะได้มาค่ะ และนี่คือการทำนายช่วงการย้ายของดาวพฤหัสบดีนะคะ ไว้เป็นเกณฑ์ให้เราได้รู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ สำหรับคนราศีเมษ